วันนี้พี่มินตามาทำเล็บนะคะ
นี่ค่ะ
มาในผลงานเพลงอะไรคะล่าสุด
เดี๋ยวมันก็เศร้าเดี๋ยวเข้าก็ลืม
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะแต่ร้านนี้เราไม่ลืมนะ คือ
โอเคค่ะ
ทำดีค่ะช่างคุณภาพแบบ
น้อยคนนี้ดูหงอยเหงา ในตาของเขามีขี้ตา เด็กน้อยคนนี้ดูเศร้าสร้อย ในตาของเขามีขี้ตา
มานอนดูบอลเป็นเพื่อนกันละกัน นอนดูบอลเป็นเพื่อนกันละกัน
สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้รับแล้วนะครับ ก็จะมาแกะกันตรงนี้เลย ไม่รู้ว่าเป็นของใครแล้วก็ไม่รู้ว่าใครส่งมาเพราะว่าพี่กิ่งไม่บอก
พี่เก่งไม่บอก เราก็เลย แกะ
เราว่าน่าจะเป็นลูก
กับลูก
อันนี้คือแกะแบบ แกะแบบ มันเป็นการแกะแบบ
เรียบร้อย
ทนุถนอมเรียบร้อยแต่ถ้าเป็นเน็กแกะจริงๆนะโอ้โห เวลามีคนส่งอะไรให้เนี่ยแบบ มันมีความอยากเห็นอะไรข้างในอยู่ตลอดเวลา มันก็จะมีความแบบ ก็จะ hardcore นิดนึง
กับลูก
ใช่ครับรูป จะเป็นรูปอะไรแค่นั้นเอง โอ้ ขอบคุณที่ให้มาเป็นส่วนหนึ่ง โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ เออนะครับ
เออน่ารักจาก
เฮ้ยผู้ใดวาดดิ ไม่ใช่วาดเองบ่ บ่เออแต่ว่ามันเป็นอย่างที่แบบว่า
อ๋อ เธอน่ารักจัง
เฮ้ยน่ารักน่ารักน่ารักเออ
รูปรูปนี้เราเคยถ่ายด้วยกันจริงๆปะ
ไม่ไม่เคยหยิบมาใส่
เออ
หรอเราเราถ่าย
เดี๋ยว
<laughs>
เขาเคยถ่ายด้วยกันอ๋อ
โอ้
อยู่กันนั้นไง
งานชัยภูมิ
อยู่งานชัยภูมิ
เออ
ไม่ใช่ชัยภูมิงานอย่างก็งานชัยภูมินี่แหละเอองานงานงานที่สองขอบคุณมากๆนะ
แมนอยู่ชัยภูมิ งานไหน
ค่ะ
ครับน่ารักน่ารักเอ
ๆขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เก่งนะ
้ยขอบคุณครับ